ผมมือเบสวงกลานะครับ ชื่อเขตนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในงาน Jaturamitr Music นะครับ Contest เป็นการประกวดดนตรีของน้องๆมัธยมศึกษานะครับจาก 4 โรงเรียนนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากของน้องๆนะครับ ที่ได้มา โชว์ต่อหน้าสาธารณชน
สวัสดีครับ ผมบอม Retrospect นะครับผมวันนี้ก็ได้รับเกียรติมาเป็น คณะกรรมการหนึ่งในคณะกรรมการครับผมของงานประกวดดนตรี Jaturamitr Music Contest ครับผมก็ผมว่ามันเป็นงานที่ ดีมากๆ แล้วก็ คือมันทำให้น้องๆเขา มีกิจกรรมได้ทำกันเนาะมี ได้ตั้งวงกันได้ ออกไปซ้อมดนตรีกัน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็ใช้เวลาว่างให้อย่างเป็นประโยชน์นะครับผม
สวัสดีครับ พวกเรา Musketeers ครับก็วันนี้พวกเราอยู่ในงาน Jaturamitr Music Contest นะฮะ ก็เป็นงานที่จัดปกติ Jaturamitr เนี่ยถ้านึกถึงมันก็จะนึกถึงการแข่งฟุตบอลนะฮะของสี่สถาบันนะไม่ว่าจะเป็นสวนกุหลาบวิทยาลัยกรุงเทพคริสเตียนอัสสัมชัญหรือโรงเรียนเทพศิรินทร์นะฮะแต่คราวนี้เรามาในอีกรูปแบบหนึ่งเป็นครั้งแรกเลย เป็นการจัดประกวดวงดนตรีนะเพื่อกระชับความสัมพันธ์ของน้องๆทั้ง4โรงเรียนนะฮะนี่เป็นครั้งแรกที่จัดด้วยผมคิดว่าปีต่อไปน่าจะยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอน
สวัสดีครับพวกเรา วันนี้เราอยู่ที่งาน Jaturamitr นะครับ ก็ประกวดดนตรีนะครับที่หน้าหอศิลป์นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีทั้งประกวดดนตรีแล้วก็มีวงมัสเคเทียแล้วพวกเราพาราดอกเล่นด้วยบรรยากาศวันนี้นี่เราก็เชิญชวนแฟนๆนะฮะมาใส่หน้ากากมาร้องเพลงท่ามกลางสายฝนนะฮะวันนี้มันแน่นอน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Jaturamitr Music Contest รอบชิงนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงแต่งของพวกเรา
ทำอย่างไรให้เธอนั้นย้อนกลับคืน
โปรดเป็น รู้ไหมว่าเราทำอะไรอยู่ ขอให้ยกการนะครับ ขอให้ยกการนะครับ ไม่ตีครับขอระวังกันด้วยนะครับเป็นความสนุกสนานนะครับระวังกันด้วย เอานะ ใจความเป็นคน ต้องไม่ตายใช่ไหม พอไหมพอไหมพอไหม ไม่ตาย ไม่ตาย
ตอนนี้นะ
ครับผมพี่
เรามาชมคอนเสิร์ตกันนะ
โอ้โห
โอ้ยสุดยอดเลย
ข้างนอกนี่สุดยอดครับผมคอนเสิร์ตนี่แบบว่าดุดันมากจนขั้นฝนยังตกอยู่เลยพี่อยาก
เรามากับความชุ่มฉ่ำวันนี้ Music เรามา
โอ้โห
เกาะติดสถานการณ์
ถือว่าเป็น exclusive มากครับผม
มาออกนอกสถานที่นะ
ครับ มาชมวงอะไรกันครับ
ค่ำคืนนี้ครับขอบคุณมากครับผมในนามฝ่ายจัดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้นะครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้านหลังครับปรบมือดังๆให้ด้านหลังทุกๆท่านนะฮะ ไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับคงไม่มีงานนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะครับขอบคุณบริษัทบูมเมอร์ครับโปรดักชั่นทั้งหมดครับขอเสียงปรบมือให้ทีมงานบูมเมอร์ด้วยครับ นะครับผมต้องขอบคุณพี่เมาส์นะครับน้องๆคิดน้องๆโครงการ น้องๆ Jaturamitr ขอเสียงปรบมือให้พี่เมาส์ด้วย ไม่มีพี่เมาก็ไม่มีงานนี้เช่นกันไม่มีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านครับวันนี้พูดคงไม่หมดโครงการทั้งหมดนะครับตลอดระยะเวลา3ช่วงเวลา รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 350,000 บาทครับเยอะมากครับแต่วันนี้เราก็คุ้มค่าเหลือเกินสัญญานะครับวันนี้กระทบกระทั่งกันให้อภัยกันนะครับจะไม่ทะเลาะกันโอเคนะฮะรักกันครับวันนี้พี่พีทพี่ต้ามาแล้วผมไม่เสียเวลาครับมอบเวทีนี้ให้กับวงพาราดอกครับผม
ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน การแสดงต่อจากนี้ไปเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เด็กอายุต่ำกว่า18 สตรีมีครรภ์ควรได้รับคำแนะนำเป็นพิเศษ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงระดังต้อนรับ คณะดนตรี ทอ รอรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชาวดอกอยู่ไหมครับ
ชาวดอกอยู่ไหมครับ
ยังไม่หลับใช่ไหมจ๊ะ
ยังไม่หลับใช่ไหมจ๊ะ
ตอนนี้ผมอยู่หน้าเวทีแล้วนะ